อันฮัลโหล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  เหยื่อยางตะโขงเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการไปตกปลา1 วันนะครับวัยรุ่น ผมนะแจ็คขออภัยมือโปรตกกากจริง ไปวัยรุ่น วันนี้เราไปเจ๊งกันดีกว่า โอ้โหวัยรุ่นเจ๊งอีกหมายแล้วครับ เจ๊งอีกแล้วไปกันต่อ อันฮัลโหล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  กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Jackkiy สวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจ อารุณสวัสดิ์ในตอนเช้านะครับสำหรับนานานักตกปลานี้เราจะมาทำการ fishing ข้างช้าง <laughs> ข้างทาง วันนี้เราจะมา fishing ข้างทางกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ในรูปแบบของวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเหยื่อกันอีกเช่นเคยนะครับไม่ได้ทำนานแล้ววันนี้ทำคลิปฟรีซะหน่อยเว้ยวันนี้เราจะมาทำการรีวิวเหยื่อตัวหนึ่งนะครับเป็นเหยื่อที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้ที่เด็กๆแล้วก็หลายๆท่านนะครับดูเขาบ่อยเช่นเดียวกันคนนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในเรื่องการทำคลิปสั้นใน TikTok นะครับและเหยื่อตัวนั้น ของนักตกปลาท่านนั้นก็คือ เหยื่อยางตะโขงโขงโขง โขงโขงขวดนี่คือเหยื่อยางตะโขงครับผมเป็นเหยื่อยางทรงแบบว่าจระเข้นะครับหน้าตานี่จระเข้เลยนะวันนี้เราก็จะมาลองเล่นเจ้าเหยื่อตัวนี้กันมาดูว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะซองสีเขียวอย่างนี้การแพ็คแบบนี้ฟอนต์สีเขียวแบบนี้ไฮไลท์แบบนี้ กินยางแบบนี้ชัดเจนครับกูรู้เลยใครผลิตเหยื่อตัวนี้ วิธีการใช้เหยื่อยางตะโขงนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ใช้เหมือนเหยื่อยางทั่วไปนะครับตัวนี้หลุด QC ป่ะเนี่ยหัวเบี้ยวเนี่ยใช้ตัวเบ็ดขนาด 1 โอนะครับปักลงไปเกี่ยวลงมาข้างล่างตรงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ปักลงไปขึ้นข้างบน ฟึบซ่อนเกสรเบ็ด เรียบร้อยครับเหยื่อตะโขงพร้อมใช้งานแล้วน้ำหนักเบาแล้วเนี่ยดูทรงแล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่เนลบูสเตอร์นะครับเข้าไปทั้ง1ตัวนะครับของไทยสตรีทนะ ยัดเข้าไปในตัวเหยื่อเลยนะให้มันตีง่ายขึ้นนะรอกผมมันตีไหวแหละแต่ว่ากูไม่อยากให้เหยื่อมันเหินกลางอากาศเจ้าของเหยื่อเนี่ยชื่อว่านายยูใช่ไหมพี่ยูนะเจอกันที่งาน TFE อยู่คุยกันอยู่ในเฟซเรื่องเลี้ยงปลานะล่าสุด AKA ของเขาก็จะเป็น ขออภัยมือโปรหัดตกวันนี้เราจะมาเป็นนายโยกัน1วันนะครับผมนะแจ็คขออภัยมือโปรตกกากจริงเขาก็จะค่อนข้าง active หน่อยค่อนข้างจะเป็นผู้ชาย active สำหรับพี่โยเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการไปตกปลา1วันนะครับวัยรุ่นไปกันต่อต้องผิวปากด้วยนะค่อนข้างจะเป็นผู้ชายแบบ active active ต้องมีแบบไฟตลอดเวลาไปวัยรุ่นวันนี้เราไปเจ๊งกันดีกว่าหมายแถวบ้านผมนะครับแวะมาตรงนี้สักหน่อยเพราะรอบก่อนที่ปลามันกัดแล้วมันไม่อยู่นะ ก็เลยค่อนข้างจะ หัวเสียนะครับ มันเอามาปะวะ ไม่มีตัว ไม่เห็นมันขึ้นมาแบบ มาจิบหรืออะไรเลยน่าจะไปแล้วนะน่าจะมีคนยกขึ้นไปแล้ว เสียดาย ไป ไม่มีครับทุกท่านไปแล้วไปแล้วจริงๆไปแบบไปเลยอ่ะอันนี้ไม่เห็นขึ้นจิบเลย ช่างแม่งเถอะวัยรุ่นไปกันต่อ วัยรุ่นวันนี้เราจะเจ๊งไหมวัยรุ่น วัยรุ่นกูเจ๊งแน่เลยวัยรุ่นวันนี้เนี่ย ไปไหนวะเฮ้ย ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วขึ้นจิบแล้วตัวหนึ่ง ขึ้นจิบแล้ววัยรุ่นแต่ไม่ยอมกัดว่ะวัยรุ่นเอาไงดีวะ จิบอยู่ตรงนู้นเลยที่เดิมเลย โอ้ยนั่นไงกัดลูกปลาอยู่ เฮ้ย อย่าทำแบบนี้วัยรุ่น <laughs> เกือบมึงยังไงเนี่ยฮะวัยรุ่น โอ้โหคลื่นอย่างเงี้ยถ้ามีตัวมันไล่มาแล้วนะ ทุกท่าน มีตัวแต่ไม่ยอมกัด หมายนี้เจ๊งครับวัยรุ่นไปกันต่อ เหมือนเห็นปลาขึ้นจิบ น้ำค่อนข้างกินแรงนะ วัยรุ่นไม่ออกมากัดเลย บ่มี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 อาการเว้ยไม่มีเว้ย ไม่มีจริงจังนะเนี่ย ไม่มีเราก็ไม่ง้อโอ้โหวัยรุ่นเจ๊งอีกหมายแล้วครับ น้ำตื้นมาก เห็นปลาช่อนขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยวัยรุ่นเจ๋งอีกแล้วไปกันต่อ เฮ้ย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  เฮ้ยอาการออกเว้ย อาการออกเว้ย การมันออกว่ะ ตีไปปุ๊บน้ำวุ่นเลย ตีไปปุ๊บมี คลื่นแบบ ดันๆเลยอะ ทำไมมันดันมาแต่มันไม่เอาวะ กลัวเหรอ เฮ้ยแปลกว่ะโอ้โหวัยรุ่น โอ้โหวัยรุ่นเจ๋งอีกแล้ววัยรุ่น เฮ้ยท่านผู้ชมเสื้อออกแบบอยู่นะเว้ยใกล้จะเสร็จแล้วเก็บตังรอได้เลยมีน้องๆบอกว่าพี่เปิดขายช่วงเปิดเทอมได้ไหมผมฟาร์มตังไม่ได้เหมือนกันเลยเหมือนตอนกูเรียนเลย
Unasคุกไปละ
เฮ้ยตู นายต้องคุยกับฉันตูสวัสดีผมตู
ดูสิครับมันยังหลับอยู่เลย
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาพี่น้องตัวเองเราต้องจูบกันก่อน
ก็มาเรื่อยๆนั่นแหละเสื้อไม่ต้องกลัวแต่ถ้ากูเหนื่อยกูอาจจะผลิตแค่แบบไม่กี่ตัวนั่นแหละเหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยเลยนะเหนื่อยขายทำหลายอย่างเหลือเกินชีวิตกูเนี่ย เป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้ยกเว้นเป็นคนที่เขารัก
อยู่เหมือนคนบ้าไอ้ควาย
พูดแล้วเศร้าไปดีกว่า เจ๋งอีกแล้วครับวัยรุ่น พวกมึงคงจะรอเวลานี้กันมานานมากใช่ไหมอยากจะให้กูพูดคำนี้มากใช่ไหมได้ใช่แล้วครับทุกท่านกูเจ๊ง กูคงใช้ดวงกูหมดแล้วแหละความหมานของกูมันได้จบลงไปแล้วโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมกันนะครับว่าผมจะทำอะไรแต่ผมบอกเลยว่าคลิปหน้าอาจจะสนุกแน่นอนผมมีนัดกับคนคนหนึ่งเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวผมจะไปตกปลาเล่นกับเขาต้องไปลองดูกันฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามเสื้อตัวใหม่จาก JKF นะครับกำลังจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับเก็บตังค์เตรียมตัวกันได้เลยบอกเลยว่าสวยแน่นอนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ตัวแค่นี้กัดแรงจังวะ